ตัวท็อป Option เด็ด จัดหนัก จัดเต็ม ราคาสบายกระเป๋า คุณเชื่อใน first impression หรือว่ารักแรกพบไหมคะสำหรับปรางนะคะ first impression ของปรางคือเจ้าคันนี้เลยค่ะ บอกเลยนะคะว่าเจอครั้งแรกเรารู้สึก love เลยอยากได้อยากเป็นเจ้าของมากนะคะชนิดร้องกรี๊ดเลยนะคะ นั่นก็คือเจ้าคันนี้เลยค่ะ Honda Civic 2.0 EL รุ่นปี 2013 ค่ะ จะเด็ดแค่ไหนไปชมกันเลยค่ะ เริ่มจากที่สีของเจ้าคันนี้เลยนะคะ บอกเลยนะคะว่าสีคันนี้เนี่ยเหมือนประดุจกับว่าเรามีรายได้เดือนละ 7 หลักเลยทีเดียวนะคะ นั่นก็คือสี Platinum White Pure นะคะ หรือว่าสีขาวมุกนั่นเองนะคะ สวยวิบวับมากเลยนะคะ ตามมาด้วยโครเมียมนะคะ พร้อมกับโลโก้ Honda ที่แบบเป็นเอกลักษณ์มากๆเลยนะคะ พร้อมกับไฟโปรเจคเตอร์นะคะทำให้สว่างวาบตอนกลางคืนเลยนะคะทำให้ในการขับขี่ในการออกไปข้างนอกในเวลากลางคืนอย่างนี้นะคะ ปลอดภัยมากๆนะคะ แล้วก็มาด้วยไฟตัดหมอกค่ะ แล้วเราก็มาดูที่กระจกมองข้างกันนะคะ กระจกมองข้างตัวนี้นะคะ มีไฟเลี้ยวติดพร้อมด้วยนะคะทำให้ องศาแบบสว่างจริงๆนะคะ เวลาที่เลี้ยวเนี่ยเด็ดมากนะคะ และล้อของเขาค่ะ ล้อตัวนี้นะคะเป็น ล้อแม็กอลลอย 17 นิ้วเลยทีเดียวนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเปิดดูด้านท้ายกันเลยค่ะ เดี๋ยวต่อไปเรามาเปิดด้านท้ายกันเลยนะคะ ด้านท้ายของเขานะคะ บอกเลยว่ากว้างขวางมากๆนะคะ สามารถบรรจุของได้เยอะสิ่งจิงกระเบลมากๆเลยนะคะ เปิดออกมาตรงนี้นะคะ มีเป็นแม่แรงและอะไหล่สวยงามมากๆเลยค่ะ ครบครันนะคะ จบที่คันเดียวเลย เดี๋ยวเราไปดูภายในกันเลยค่ะ ตัวนี้นะคะบอกก่อนเลยว่ากุญแจเนี่ยเด็ดมากๆค่ะ เพราะเป็นกุญแจ smart key ค่ะ ตอนนี้รถกำลังล็อกอยู่นะคะ วิธีการง่ายๆ แค่คุณถือกุญแจไว้ ปลดล็อกแล้วค่ะ เร็วมาก เสี้ยววินาที เดี๋ยวเรามาดู Option ภายในกันเลยค่ะ บอกเลยว่าเด็ดมาก เดี๋ยวเรามาเริ่มสตาร์ทกันเลยค่ะ คันนี้นะคะ ระบบสตาร์ทจะเป็นแบบ push auto นะคะ เสียงนุ่มสบายมากนะคะ แล้วก็คอนโซลหน้านะคะจะเป็นแบบดิจิตอลค่ะ ก็คือมีเป็นแบบไฟฟ้านะคะ แล้วก็สามารถมองเห็นได้แบบแม้กระทั่งว่าถังน้ำมันเนี่ยนะคะ น้ำมันที่เหลือเท่านี้จะแล่นไปอีกได้เท่าไหร่อีกกี่กิโลเมตรนะคะ มีเป็น range บอกนะคะ คือดีมากๆเลย และคันนี้นะคะที่สำคัญเลยก็คือคอนโซลหน้าเขาเนี่ยองศารับพอดีเลยกับตัว ข้างๆคนขับนะคะ ก็คือเป็นการนั่งที่แบบสบายอ่ะเป็นการขับที่สบายแล้วก็ปลอดภัยนะคะ ตัวนี้นะคะจะบอกเป็นเลขไมล์นะคะ เลขไมล์คันนี้นะคะอยู่ที่ 85,694 กิโลเมตรค่ะ แล้วก็ตรง range นะคะบอกว่าน้ำมันปริมาณเท่านี้เนี่ยจะสามารถขับไปได้อีก 359 กิโลเมตร ก็คือดีมากๆนะคะ และนอกจากนี้นะคะ เรายังสามารถนับทริปได้นะคะ ก็คือตัวนี้ที่เป็นทริป A ก็คือเราสามารถที่จะจับได้ว่าเราจะขี่ไปกี่กิโลกี่กิโลนะคะ เพื่อแบบอาจจะวัดในการขับขี่เนาะว่าได้กี่กิโล ก็มีทั้งทริป A ทริป B นะคะ อันนี้คือบอกเลยว่าเด็ดมากๆนะคะ และนอกจากนี้ค่ะก็ยังมีเป็นอุณหภูมิบอกด้วยนะคะ อยู่ที่ตรงคอนโซลนะคะ ตรงนี้ 30 องศาร้อนมากเลยนะคะ สำหรับระบบเกียร์คันนี้นะคะ จะเป็นเกียร์แบบ Paddle Shift นะคะทำให้คุณสามารถมีอิสระในการขับขี่ได้ตามใจคุณเลยค่ะ และนี่นะคะก็ยังมีระบบเบรกนะคะ ระบบเบรกของคันนี้เป็นแบบ Disc Brake เบรก 4 ล้อค่ะทำให้ปลอดภัยสุดๆเลยค่ะ แอร์ตัวนี้นะคะจะเป็นแบบสามารถกดได้เลยเนาะ แล้วก็ตรงนี้นะคะจะมีเป็น Navigator นำทางนะคะ แล้วก็จะมีเป็น DVD Bluetooth นะคะ หรือว่า MP3 Disc ก็แล้วแต่เลย แล้วก็ที่สำคัญนะคะ มีเชื่อมโทรศัพท์ได้ด้วยเนาะ ก็คือเชื่อม Bluetooth เอา แล้วก็จะมาเชื่อมต่อกับตรงนี้เลยนะคะ ที่เป็นด้านซ้ายเนาะ อันนี้ก็คือสามารถเลือกได้เลย ว่าจะแบบ เอาวิทยุอันไหนเนาะ จะฟัง FM อะไรก็คือเลือกได้เลย แล้วก็ด้านขวานะคะ ด้านขวาก็คือจะเชื่อมกับตรงนี้นะคะ คือดีมาก Option เด็ดจริง บอกแล้วเด็ดจริงไรจริง เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันเลยค่ะ และนี่ก็คือห้องโดยสารของเรานะคะ ห้องผู้โดยสารของเรามีที่วางแขนด้วยนะคะ และที่วางแขนเนี่ยใส่แก้วน้ำได้ถึง 2 ใบเลยนะคะ ก็คือจะเมาส์มอยอะไรไปก็สามารถแบบคอไม่แห้งนะคะเพราะใส่แก้วน้ำได้เนาะแล้วตรงนี้นะคะ ตรงนี้เนี่ยมีเป็นนักเรียนนักศึกษาจะถูกใจสิ่งนี้มากนะคะ เพราะว่ามีเป็นที่ใส่เอกสารค่ะ ใส่เอกสารได้นะคะ ใส่แฟ้มได้ นั่นนี่ได้ everything jingle bell ใส่ได้หมดนะคะ เดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันเลยค่ะ รถคันนี้นะคะ ใหม่จริงอะไรจริงนะคะ เพราะว่าที่เปิดฝากระโปรงเนี่ยยังไม่ได้แกะซีลออกเลยนะคะ ห้องเครื่องของเรานะคะ ตัวนี้นะคะ 4 สูบ 16 วาล์วนะคะ 2,000 ซีซี คันเล็กจิ๋วอย่างนี้แต่ว่า 155 แรงม้าเลยนะคะ อัตราสิ้นเปลืองอยู่ที่ 15.5 กิโลเมตรต่อลิตรค่ะ และที่สำคัญนะคะ คันนี้นะคะยังรองรับพลังงานทางเลือก E85 อีกด้วยค่ะ บอกเลยว่า Option เด็ดจริง จัดหนักจัดเต็มสุดๆเลยค่ะ เครื่องเดิมๆจากโรงงานเลยนะคะ ยังมีสีแต้มจากโรงงานอยู่เลยนะคะน็อตไม่เคยขยับนะคะ แผ่นกันความร้อนก็ยังอยู่ดีนะคะ คันนี้เนี่ยใครได้ไปคุ้มเลย <laughs> ว่าแล้วก็อยากได้เอง เอาละค่ะ สุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดนะคะ เพราะว่าวันนี้นะคะเราจะพามาดูเจ้า smart key ตัวนี้เลยนะคะ เพราะว่าตัวนี้นะคะเมื่อเราจะล็อกรถนะคะ เราไม่จำเป็นต้องกดรีโมทก็ได้ แค่เราถือไว้แล้วก็ รถก็ล็อกเรียบร้อยแล้วค่ะ เป็นยังไงกันบ้างล่ะคะ ชอบกันหรือเปล่าเอ่ย first impression ไหมล่ะคะสำหรับปางเนี่ยรักเลยนะคะคันนี้ คันนี้นะคะ ราคาสบายกระเป๋ามากๆนะคะ เพราะว่าอยู่เพียงแค่ 499,000 บาทเท่านั้นค่ะ และที่สำคัญนะคะ ลูกค้าที่เครดิตดี ฟรีดาวน์ดอกเบี้ย 0%นานถึง 12 เดือนเลยทีเดียวค่ะ เริ่มต้นผ่อนเพียงแค่ 7,000 กว่าๆเท่านั้นค่ะคุณขา และนอกจากนี้นะคะ ทางเรายังมีบริการรับจัดไฟแนนซ์ทั่วไทยไกลแค่ไหนก็ไปถึงนะคะ คุณไม่ต้องเชื่อทุกอย่างที่ปรางพูดก็ได้ค่ะ แต่ว่าปรางอยากให้คุณมาสัมผัสด้วยตัวคุณเองค่ะ มาดูได้นะคะที่นี่เลยค่ะ ที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์นะคะ ทางเส้นอุบลอำนาจเลยมาเลยค่ะ จะเห็นแม่มณีไหว้สวยๆอยู่ด้านหน้านะคะ แต่ถ้ามาไม่ถูกนะคะ สามารถโทรถามปางได้เลยค่ะ ที่เบอร์ 061-968-6399 นะคะ หรือว่าจะพิมพ์ทางไลน์อยากให้ส่ง location ให้ได้เลยค่ะที่ maprang_artindy ตามที่อยู่ด้านล่างนี้เลยนะคะ โปรเด็ดๆ ดวงๆเนี่ยมาแน่ๆนะคะ ขอแค่ทักมาแล้วเราจะจัดสรรให้กับคุณเลยนะคะ ถ้าใครชอบนะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe Channel ด้วยนะคะ รถยนต์มือ2มงคลคาร์เซ็นเตอร์แล้วก็แฟนเพจชื่อเดียวกันเลยนะคะ อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งกริ๊งๆ จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนก่อนใครค่ะ และนอกจากนี้นะคะ ทางเรายังมี TikTok และ Instagram ค่ะ ชื่อว่ามงคลคาร์เซ็นเตอร์เป็นภาษาอังกฤษนะคะ พิมพ์เข้าไปได้เลยแล้วจะเจอกับเราทุกช่องทางค่ะสำหรับวันนี้ปรางขอตัวลาไปก่อนนะคะ เพราะว่ารู้สึกว่า <laughs> ดูแพงมากๆเลยเพราะอยู่ใกล้รถที่แบบสวยหรูนะคะแต่ว่าราคาแบบ สบายกระเป๋ามากๆสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ